โยมพ่อโยมแม่ซื่อๆนะเนาะแม่เนาะ
ครับหมอแคนแฟนผม หมอลำ
ขอบคุณนะพี่
พยาบาลลำเพิ่น Official ครับผม
อนุโมทนา ที่เฮาอยู่บ้านดอนคูเฮานี่ละเนี่ย
วันนี้ลามาซอย
คุณเด้อพี่ผู้ชายไปพูดเราเนี่ยพูดอ่ะพี่ผู้ชายไปพูดแล้ว
มาเฮ็ดขนมเปียกปูนครับแจกพี่น้อง FC ครับ
โอ้รอลูกสาว อะไรจ้าขอบคุณจ้า
โอ้ยดังแห้งครับเว้าก็บ่ได้ยินเลย
ยังมา
ดังแห้งครับว่า
พ่อดำลง
ทองมาที่เดิมค่ะ
อยู่บ้านไหน
ดังคักดังแง่ดังหมดมือเลย
โอ้ยพ่อดำลงคุณตุ้มพ่อ
ดังคักดังแง่
มาเล่นเกมได้นะคะนะถ่ายรูปกับน้องเสร็จแล้วแวะมาเล่นเกมด้านนี้ได้นะคะวันนี้เราเล่นฟรีค่ะ
เศรษฐีไง ทำบุญเรื่องนี้มากันจากคนเนี่ย เมื่อนี่ล่ะหมอลำอ่ะ
เดี๋ยวท่านไหนที่บอกว่าอยากได้แก้วน้ำสวยๆนะคะ
โอ้บ้านอาจารย์อ่ะวันที่ 23 24 หมอลำนกน้อยวันที่
วันนี้เรามี 15ใบเลยนะมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะ
24เดือนมีนา
วัด
นี่ละเดือนนี้ละ
ชาวจังหวัดชัยภูมิทุกท่าน
พ่อดำรง
ศรีบุญเรือง
นะคะ
ขอบคุณจ้าพ่อทำบุญ
ท่านไหนที่บอกว่า
วัด
ได้
วันนี้เล่นเกมสนุกกับ
ป่าน่ะ
บ้านหัวตุ้มก็ต้องบอกย่า
เรานะคะเราก็จะแจกแก้วน้ำให้
เข้าใจโยม
หรือว่าจะมาถ่ายรูปกับน้องได้นะคะแต่ต้องอยู่ข้างหน้ามาถ่ายตรงข้างหน้าได้นะคะห้ามเข้าด้านหลังค่ะ
อ้าวใครมีแบงค์ร้อยก็ อ้าว
นะคะถ่ายข้างหน้าได้เลย
จะทำบุญปิดทองก็ดอกไม้ธูปเทียนทองทางนี้นะจ๊ะพี่เชิญได้
หรือว่าท่านไหนที่บอกว่าอยากชิมขนมหวาน
ถ้าจะปิดทองก็ปิดได้นะพี่นะ
เดี๋ยวไปจับเวลา 20 วินาที
ติดผ้าป่าลอยฟ้าก็ได้เพราะเป็นหยัง
เดี๋ยวทำเวลาเดี๋ยวจะมีแก้วน้ำแจกให้ใครได้หรือยัง
แล้วแต่พี่ก็คืนใจจากน้อยคุณโยมเอ้ย
ล้วงเลยค่ะ
ครับนะ
ท่านไหนมาเล่นเกมได้ล้วงได้เลย20 วินาที
ดอกไม้หมดแล้วจ้ากำลังไปซื้ออยู่ชัยภูมิอยู่
ห้ามวางห้ามตกห้ามหล่น ห้ามวางเอาออกมาทำยังไงก็ได้ให้ทองออกมาจากตู้
ดอกไม้หมดเตี่ย อ้าวดอกไม้หมดแล้ว
นะภายในเวลา 20 วินาทีนั่นแหละอีกหน่อย
เอาอีกเอาอีก
เมื่อกี้
อ่ะมานี่ก็ได้อ่ะไป
ถอยหน่อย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 
ขึ้นไปเลยแล้วหล่ะเด้อ ละแผ่นทองเนี่ยไปหย่อนใส่สะดือโบสถ์ได้เนี่ยเด้อ
ถอยมาให้มันตรงตรงตรงกลางนั่นแหละเอาลงนิดนึง
อธิษฐานแล้วก็หย่อนปุ๊บใส่สะดือโบสถ์เด้ออ่ะเอา
เคลียร์ลงนิดนึง นิดนึงอีกหน่อยนึง
พ่อเศรษฐีแม่เศรษฐี
ใกล้แล้ว
คนดีของจังหวัดชัยภูมิเอาขอบคุณนะจ๊ะ
งัดขึ้น โชว์ทองให้หน่อยค่ะทองลงดันลงต่ำลงดันลง
อ้าวญาติโยมเดินทางมาแล้วเชิญเลยคุณโยม
เย
ญาติโยมไม่ต้องอายหรอกจ้ะเข้ามาเถอะมี5
้ เย้
บาท10 บาทก็ซอยกันไปคนไหนบ่มีก็บ่ว่า
อ่า
ยกมือ 10 นิ้วขอคณะกรรมการผู้ขาก็ได้เด้อคุณโยมเด้อ
จะไปได้ยังค่ะ
อ้าวขออนุโมทนาแม่อยู่บ้านไหนจ้ะแม่
ทองออกมา ทองออกมาค่ะ
อยู่บ้านเหลี่ยม
เอาทองออกมาค่ะ
มาผู้ขาจะลงนะโมให้
ก้อนเดียวหยิบอันเดียว
โอมละรวยมหาละรวยมะอาโอสีวังพมมาจิตังมานิมามาทองหนึ่งทองทองสองทองโอมมณีจินดาเงินทองไหลมามานิมามา
อาจจะได้มาค่ะ เดี๋ยวจับเวลา เดี๋ยวเราจะจับเวลา20 วินาที
อ้าว
เอาทองออกมาค่ะ
ดีดีขอบคุณนะพ่อ
เอาทองและแก้วหรือจะ
อนุโมทนาด้วย
โอ้ยเสียงดังพอด
ถ้าล้วงได้ถือว่า
เครื่องเสียงเพิ่นก็ได้
อ้าวใครจะปิดทองใครจะ
บ่ได้ยินหยังเลยครับ
จับเวลา 20 วินาทีค่ะ
ทางนี้เลยจ้ะ ทางนี้เลยนะจ๊ะขอบคุณจ้ามาจากบ้านใดเนาะ โรงพยาบาลบ้านเหลื่อมเศรษฐีบ้านเหลื่อมอนุโมทนาจ้ะแม่ อนุโมทนาจ้ะพี่ขอบคุณนะจ๊ะ
บ่ได้ยินหยังแล้วครับมันไปถามกันก็บ่ได้ยินครับตอนนี้
อ้าว แม่
เสียงดังแฮง
นนสำราญได้อันนี้แล้วแม่อย่าลืมแผ่นทองนะเอาไปหย่อนใส่สะดือโบสถ์แผ่นทองที่เขียนชื่อนามสกุลนะพ่อเขียนแล้วก็เอาไปใส่ไม่ต้องออกมาอีกหลายรอบอ้าวเชิญเลยจ้ะแม่5 บาท10 บาทก็ใส่รถก็เป็นอย่างดอกแม่บาวา
อากาศครับ
อ้าวตอนนี้เชิญเลยนะใครจะติดผ้าป่าลอยฟ้าสายสวรรค์ก็ดีขออนุโมทนา
20 วินาทีค่ะ
โอ้เสียงดังครับพี่น้อง
ขอบคุณ พ่อขอบคุณนะจ๊ะ
อีกหน่อยตรงตรงตรง
อ้าวลำจวนด้วยเอาน้ำอุ่นมาให้จากน้อยด้วยลำจวน
ตรงตรง
เอาน้ำอุ่นมาให้อาจารย์ด้วยนะ
เว้ากันบ่ได้ยินเลยครับ
ขอน้ำอุ่นน้ำอุ่นบ่แม่นน้ำร้อนเด้อ
ในห้องใส่หูกันเอา
มันจะลวกปาก
ดังแฮงโพด
อ้าวเชิญจ้า วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็มาทำได้ทำแบบสบายใจทำแล้วอย่าทุกข์อย่าจน
เป็นแสบหู
เพราะเราบางคนนั้นมีเงินไม่เท่ากัน คนไหนมีเงินเยอะเขาก็อยากทำมาก
บรรยากาศครับ
คนไหนมีเงินน้อยเขาก็ทำตามน้อย เราจะไปบังคับกันไม่ได้หรอกคุณโยม อันนี้มาจากบ้านไหนจ้ะพี่ อยู่บ้านไหนจ้า เศรษฐีหนองกระทุ่มพรุ่งนี้จะไปบอกบุญอยู่เด้อท่าหิงโอมอ่ะ ท่าหิงโอมจะไปบอกบุญเศรษฐีบ้านหนองกระทุ่มบ้านกุดเชือกบ้านหนองไผ่ขอบคุณจ้าอนุโมทนาเชิญเลย อันนี้อยู่บ้านไหน มาจากโคราชนี่ทำบุญตามศรัทธาเลยนะเศรษฐีโคราชมีแบงค์ร้อยให้แลกนะจ๊ะมีแบงค์พันให้แลกว่ายังไงจ๊ะพี่ อยู่ท่าหินงอมอาตมาในนามอาจารย์อ่อนราชทินนามพระครูพิสิทธิ์รัตโนภาสเจ้าคณะตำบลนาฝายเขตหนึ่งวัดท่าหินงอม
วันแล้วเนาะ
ตำบลนาฝาย ผู้ขานี่ละแม่ พี่ ไปวัดไหนกับอาจารย์นี่แหละไปเบ้า อ้าวขอบคุณนะจ๊ะ
เอาแห้งปวดอาจารย์เอ้ยบ่ได้ยิน
อ้าววันนี้ขอขอบคุณญาติโยมคนไหนที่ปูเสือปูสาดไว้แล้วก็นั่งให้สบายเด้อคุณโยมเอ้ยวันนี้ประมาณเที่ยงคืนจะได้แสดง บ่เที่ยงคืนดอกจ้าผู้ขาเว้าเล่นโอ้ โลแต่บ่เที่ยงคืนดอกเว้าเล่นซื่อๆนี่ละ อ้าวเว้าให้ในหัว ขอบคุณนะคุณโยมนะ
ย่างเลาะตลาดดีกว่าพี่น้องครับเสียงดังโพดครับ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพใครจะดูหมอรำก็ดูหมอรำอันนี้ไปเอากระติกน้ำมาจากไหน ออกไปล่วงหายมาขอบคุณ โอ้ยังเป็นทีหลายขอทา อ้าววันนี้พ่อแม่คุณพ่อดำรง คุณยอมพ่อลำเสียชีวิตเหรอ โอ้ย เอา มาเป็นอย่างเดี๋ยวพวกขาจะแวะไปทำบุญน้ำพ่อลำอยู่ จ้าจ้า โยมพ่อลำบ้านกุดตุ้มเฮา ฉลองโบสถ์เสร็จได้เสียชีวิตขอบคุณนะพี่นะอยู่บ้านไหนล่ะ
ฟังเสียงพิธีกรโฆษก พระอาจารย์อย่างเดียวเลยครับพี่น้องเพราะเว้าบ่ได้ยินครับมันเว้าบ่ได้ยินครับ
ศรีดา โคราช ศรีดาพาดไปรับไปประทายคุณโยมเศรษฐีศรีดาก็มา
ย่างเลาะตลาดดีกว่าครับ
อันนี้นนน้อยนนน้อยนนจานเลยเตี้ย
ที่หน้าเวทีอยู่หน้าตู้ลำโพงแล้วครับ
นนน้อยพี่ไม้นี่
ดังแฮงครับ
โอ้ยนึกว่าแต่นนน้อยนนจาน เอานนน้อยพี่ไม้ มากันเยอะขอบคุณนะจ๊ะอ้าววันนี้ญาติโยมที่เดินทางมา
นี่แหละครับเครื่องนี่แหละครับดังแห้งๆ
คณะกรรมการของเราไอ้ลำจวนเอ้ยเอาน้ำอุ่นมาให้หน่อย
ดังแห้งครับแห้งเนี่ย
เชิญเลยจ้า วันนี้ญาติโยมโยมพี่มาจากหนองกระทุ่มขอบคุณนะจ๊ะพี่มาจากหนองกระทุ่มก็ดีมาจากที่ใกล้ที่ไกลก็ดีเศรษฐีผู้ชายมาจากบ้านไหนหรือล่ะ อยู่บ้านไหนครับ อ๋อ
บรรยากาศภายในงานพี่น้อง
เศรษฐีหนองไผ่ เชิญจ้าบูชาเข้าทางโน้นก่อนก็ได้พี่
ย่าง ย่างหนีจากตู้ลำโพงกันครับ
ทางโน้นเลยนะพี่นะเอาจ้าพี่
หูสิดับ
ไปหน้าโบสถ์เลยนี่เดินทางมาจากโคราช
เห็นโดนบ่ได้ครับหูดับครับหูดับ
มาดูอุ้งอิงอุ้งอิงผู้หลักเขียนไว้อะ นายกกับนายกอุ้งอิงเดี๋ยวนะอุ้งอิงดิให้นายกอ่ะ อันนี้ก็อุ้งอิงคือกัน เนี่ยไม่ต้องเป็นหมอลำก็ไม่ต้องเป็นนายกก็ได้นะ
ได้ยังกิน
เป็นหมอลำเป็นนายกก็ได้ขอบคุณจ้าโยมพี่บ้านหนองกระทุ่มขอบคุณนะพี่เอาเลย
ว่าจะไปตัดสายลำโพงออกดังแห้งคักแห้งเนี่ยหูสิแตก
ตามสบาย มานะจ๊ะตอนนี้ญาติโยมที่เดินทางกันเข้ามาแล้ว
ดังแห้งคักแห้งเนี่ยโอ้อันสุมาสุบ่ได้นอนดอก
ขอเรียนเชิญโยมพ่อโยมแม่
นอนบ่ได้แล้วทั้งอากาศร้อน
ในความไม่สะดวกในที่จอดรถอาตมาขอโทษด้วยคุณโยมอาจจะเดินเข้ามาไกล
เออดังคักดังเนี่ย เขาเปิดแอร์ให้วะ
บางคนรถจอดอยู่ทางโน้นคือเดินมาไกลแท้อย่าว่าเด้อโยมเด้อญาติโยมอยู่โคราชก็ยังมาดูอุ้งอิงอยู่นี่ญาติโยมอยู่บัวใหญ่ญาติโยมก็ยังมาญาติโยมอยู่จตุรัสญาติโยมก็เดินทางมาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกจ้าจอดรถมาถึงบ้านดอนกู่แล้วก็เดินเข้ามา
เขาเปิดแอร์ให้ ปิ้งเนื้อครับ เนื้อย่างโคขุน เป็นร้านตามสั่งครับ
แจ้งสนามนางเศรษฐีแจ้งสนามนางนี่
ตามมาท่านมีอย่างบ้างครับ ตอนนี้
พี่ติดประกาศลอยฟ้ายังเศรษฐี เศรษฐีแจ้งสนามนางอย่าเพิ่งไปงวกกลับมาก่อน
ข้าวหลาม
บอกงวกเลยว่ะ ไม่ได้รู้จักคำว่างวกเลยนี่ หันหลังกลับมาก็ยังจะไม่รู้อยู่ อ้าวตอนนี้ขอบคุณนะจ๊ะญาติโยมเศรษฐีแจ้งสนามนางก็มาว่าสั่นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน เออ โอ้ยมันจะได้นอนเป็นยัง
ปิ้งกันสดๆเผากันสดๆตอนนี้ข้าวหลาม
เอาน้ำอุ่นเอากาแฟมา
มันอยู่ในหู
จะให้หลับตอนไหนนี่
มันอยู่ในหูไม่หยัง
คนไหนจะลงนะหน้าทองก็ลงนะพี่มานี่ผู้ขาจะลงซ้ำไหมอย่าเฝ้าไปอันนี้พ้นลงคาถาว่าจังไหนผู้ขาจะลงให้ไหมนั่งลงดีๆ
ข้าวหลาม
จะทำให้ดีๆนาติตันโตนะโมตันติตินะตันโตนะโมตันตันอุตตะอุตโตนะโมอุตตังอุตตังอุตโตนะโมอุตตะอุตโตอุตตะนะโมอุตตังอุตตังอุตโตนะโมอุตยัตโนยัตนังยัตตังยัตติปริยตังเอวังโหตุยะ
ขนมครก อ้าว พระเอกแซมได้อะไรยังกินเนี่ย นี่ ที่อาหาร นี้ ทอดใส่หมูทอดครับ
เอาดี ยับไปอย่ามันไปไกล
ไส้ทอด
ทำอะไรมันจะได้ดีได้ดี มันจะได้ขังเงินขังทองได้ขอบคุณนะจ๊ะพี่ เดินทาง
ขนมครกไส้ทะลัก
กันมาแต่ใกล้แต่ไกลก็แล้วแต่ยินดีต้อนรับนะพี่นะ วันนี้อาตมาในนามอาจารย์อ่อนเด้อคุณโยมเด้ออยู่วัดไผ่หนองบัวละปีนาฉลองโบสถ์ 2-3 ที่ผู้ขารับไปเดี๋ยวนี้คุณโยม
บรรยากาศภายในงานครับพี่น้องครับ บรรยากาศภายในงานครับ เบาบ่ได้ยินดอกเด้อครับ
บรรู้จักจะไปว่าให้เพิ่นได้บ่พบ
บ่ค่อยได้บรรยายดอกครับคลิปนี้เพราะว่ามันเสียงดังแฮง
เพราะว่ามันโดน บ้านแจ้งเจริญนะปีหน้านะจ๊ะ
เราเว้าบ่ค่อยได้ยินเสียงไหมครับพี่น้อง
อาจารย์จ้างหมอลำไว้แล้วคุณโยมขอบคุณเด้อบ้านแจ้งเจริญเทิงดงเด้อโยมเด้อ
อ๋อ น้องอลิส ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เชิญจ้ะแม่แม่มาจากบ้านไหนจ๊ะอยู่บ้าน
สวัสดีบ๊ายบาย